คือจะบอกว่าอันเนี้ยนะคะ
เออ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นการจัดอันดับนะคะของ
อืม
Gallup World Poll
อืม
นะคะ อาจจะบางคนอาจจะแบบเอ้ยพอรู้ผลแล้วแบบไม่เห็นตรงใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าเป็นการจัดอันดับของเขานะคะ
อืมอืมอืมใช่ไหม
มีการไปจัดอันดับก็คือไปสอบถามประชาชนนั่นแหละผลสำรวจประชากร
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มของวัยทำงาน ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ แต่จากหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ หลายๆประเทศ
ประเทศทั่วโลกนะคะ
อืม
ทาง Gallup World Poll เขาก็เลยเปิดเผยผลสำรวจเนี่ยพบว่าประชากรนะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบสี่ของผู้ตอบแบบสำรวจทั่วโลกเนี่ยระบุว่าพวกเขาเนี่ยนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอยู่ที่ร้อยละสามสิบสี่
อืม
ในขณะที่ร้อยละห้าสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าพวกเขากำลังดิ้นรนในการทำงาน
อืม
และอีกร้อยละแปดยอมรับเลยอันเนี้ยทุกข์ระทมเหลือเกินในการทำงาน
อืม อืม
ผลสำรวจแบบนี้นะคะเขาบอกว่าประเทศที่มีสัดส่วนคนบอกว่าตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองที่สุดในเรื่องของการทำงานก็คือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละสามสิบสี่ที่ว่าเนี่ย ยกมาสิบประเทศนะคะอันดับหนึ่งครองเลยก็คือฟินแลนด์ตามมาด้วยเดนมาร์กไอ
อืม
ไอซ์แลนด์นะคะเนเธอร์แลนด์สวีเดนอิสราเอลนอร์เวย์คอสตาริกาเบลเยียมแล้วก็ออสเตรเลียนี่คือสิบอันดับนะคะ
อืม
ในระดับของโลกทีนี้ scope ลงมานิดนึงอยู่ในภูมิภาคเอเชียสิบอันดับนะคะ
อืม อ่ะเอเชียสิ เออ
ประเทศไทยติดอยู่ในนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอันดับหนึ่งไม่ใช่ไทยค่ะ
อืม อืม
อันดับหนึ่งคือเวียดนามเขาบอกเขามีความเจริญรุ่งเรืองเรื่องของการทำงานมนุษย์เงินเดือนที่สุด
อืมอืม
ในเอเชีย ตามมาด้วยไต้หวันนะคะ
อืม
อันดับสามเป็นสิงคโปร์ค่ะ
เออ
อันดับที่สี่คือประเทศไทยของเราไทยเราอยู่อันดับสี่ในเอเชียนะคะ
อืม
ห้าคือฟิลิปปินส์จีนเกาหลีใต้มาเลเซียญี่ปุ่นแล้วก็ทิ้งท้ายอันดับที่สิบคือมองโกเลียนะคะแล้วก็ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของความสุขความสัมพันธ์กับความสุขอารมณ์เชิงบวกเชิงลบในแต่ละวัน
อืมอืมอืม อืมอืม
อะไรพวกนี้นะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็คือมาถึงตรงโพลที่ว่าเนี่ยว่าแต่ละประเทศประเทศประเทศ
อืม อ่าอ่า
เขาอะไรยังไงกันบ้างนะคะประมาณนี้
อืม แต่ก็เงินเดือนของของประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
ของพนักงานก็ดีหรือของข้าราชการอะไรก็ดีเนาะ
ค่ะ
แม่บ้าก็ บางครั้งมันก็คือบางคนคิดว่าไม่สมเหตุสมผล
อืม
แต่ว่าบางคนก็บอกเออมันสมเหตุสมผล
ค่ะก็แล้วแต่
ถ้าถ้าเทียบกับประเทศที่ใกล้ๆเราอ่ะ
อืม
ต้นถ้าเทียบเป็นเงินไทยเงินเดือนเขาสองพันบาทเองนะ
ค่ะอันนี้เราเทียบในเอเอ่อในเอเชีย
อืม
แต่ถ้าเทียบในอาเซียนเนี่ยก็อาจจะ อาจจะดูดูว่าเยอะขึ้นมา
อืมเราก็อยู่อันดับรองจากสิงคโปร์เอง
ค่ะเราจากสิงคโปร์ลองจากมาเลเซีย
ก็อาเซียนนะ ใช่ไหม
อืม
อืมเราก็ลองจากสิงคโปร์นะ เพราะว่าที่หนึ่งที่หนึ่งที่ไหนนะอ๋อเวียดนามอ๋ออันดับสาม
ค่ะ อันดับหนึ่งเวียดนามค่ะ
อืมอืมอันดับหนึ่งเวียดนามในเอเชียใช่ไหม
ตามมาด้วยไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์แล้วถึงจะเป็นไทย
เอ๊ะถ้ามาอาเซียนเนี่ยเราก็อันดับสาม
อืม
เวียดนามสิงคโปร์ไทยอืมใช่ไหม
ใช่ ค่ะ